เป็นยังไงล่ะยังไม่ถึง 7 วันเลยนะเนี่ย ของยังเยอะขนาดนี้ทำยังไงไปดู
ใครอยากได้เพชรถึง 1,000 กดไลค์และกดติดตามไว้เพชรนั้นอาจจะเป็นของคุณนะครับ
การทำอาหารที่ทุกคนมองข้ามมันคือแหล่งฟาร์มของชนิดที่ดีมากๆ ถึงแม้มันจะน่าเบื่อในช่วงแรกๆ แต่มันก็ให้ของที่คุ้มค่ากับเรา แนะนำให้เล่น 2 คนขึ้นไปถึงจะหาของทำอาหารทัน ซึ่งเราไม่ต้องทำอาหารครบก็ได้ ผมทำแค่ 8 อย่าง แต่ผมก็ได้ของที่ดีมากๆแล้ว กล่องทองนะครับ เราจะลุ้นเป็นเลื่อยไฟฟ้า กล่องเงินเราจะลุ้นเป็นปืนเลเซอร์ แล้วก็กล่องทองแดงจะลุ้นเป็นปืนเอเลี่ยน ซึ่งของที่ได้จะคุ้มค่ามากนะครับ ที่ผมเปิดกล่องทองแดงได้ปืนเอเลี่ยน เปิดกล่องเงินได้ปืนเลเซอร์จริง ๆ ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดกล่องทองนะครับ ได้เลื่อยไฟฟ้ากับปืนลูกซองยุทธวิธี แค่ 7 วันนะครับ เราได้ของขนาดนี้บอกเลยว่าไปพันวันได้สบายมากๆนะครับ ช่วยเด็ก4คนจะง่ายมากๆ เพราะว่าเรามีปืนยุทธวิธี และเราจะหาไม้ง่ายมากๆ เพราะเรามีเลื่อยไฟฟ้า และถ้าใครยังหาของทำอาหารไม่ได้นะครับ กดจิ้มด้านล่างได้เลย ผมสอนไว้หมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ